รักษาโรคแพ้ภูมิตัวเองด้วยภูมิคุ้มกันธรรมชาติแบบราคาถูกปลอดภัยพร้อมมีรายได้จากโฟไลท์ สวัสดีครับท่านที่รักและห่วงใยใส่ใจสุขภาพทุกๆท่านนะครับพบกับผมคำผางพงษ์ทับทิมตัวแทนผู้จำหน่ายบริษัทโฟไลท์ประเทศไทย พบกับผมเช่นเคยนะครับผมนำเรื่องดีๆเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันเรื่องของผลิตภัณฑ์ โฟไลท์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ และการหารายได้จากบริษัทโฟไลท์คลิปนี้ก็จะนำเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพในเรื่องของผลข้างเคียงของยาสเตียรอยด์มีข่าวภาพนี้นะครับผมตัดมาจากข่าวมติชนเรื่องของการสั่งยามากินเองโดยนักร้องสาวเป็นอุทาหรณ์นะครับที่สั่งยาสเตียรอยด์มากินเองจากคุณพ่อของอนักร้องสาวผู้โด่งดังท่านนี้นะครับเรามาดูว่าผลข้างเคียงนะครับยาสเตียรอยด์นะครับมีผลข้างเคียงต่อสุขภาพอย่างมากเลยก่อนอื่นก็มาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของสเตียรอยด์กันหน่อยยาสเตียรอยด์เป็นยากดภูมิคุ้มกันยับยั้งการทำงานของภูมิคุ้มกันซึ่งส่วนมากจะนำเอามาใช้ในการรักษาโรคที่เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันที่ทำงานมากเกินไปนะครับคนส่วนมากที่เป็นแพ้ภูมิตัวเองจะมีความทรมานในตัวโรคอย่างมากเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นการที่ภูมิคุ้มกันของเราเองเนี่ยมาทำลายเซลล์ปกติของร่างกายเราทำให้เกิดการอักเสบนะครับเมื่อไปหาหมอนะครับผู้ป่วยก็จะได้ยาสเตียรอยด์มาควบคุมโรคแต่การที่รับยาสเตียรอยด์จากคุณหมอผู้มีความเชี่ยวชาญในการสั่งยาก็จะมีความปลอดภัยนะครับแต่บางคนจะไปหาซื้อยากินเองยาเหล่านี้นะครับจะมีส่วนผสมของสเตียรอยด์ในปริมาณที่ควบคุมไม่ได้นะครับบางยี่ห้ออยากจะให้เห็นผลไวๆก็จะใส่สเตียรอยด์เข้าไปเยอะๆผู้ป่วยซื้อมากินเกิดมีผลข้างเคียงเนื่องจากว่าได้รับยาสเตียรอยด์สองเด้งเด้งที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือยาหมอแล้วก็ไปซื้อยามากินเองโดยเฉพาะยาลูกกลอนยาสมุนไพรต่างๆเมื่อซื้อมากินเสร็จก็ได้ปริมาณของสเตียรอยด์เพิ่มเข้าไปอีกทำให้เกิดมีผลข้างเคียงผลข้างเคียงของยาสเตียรอยด์ก็อย่างเช่นอาการบวมนะครับมีอาการบวมและมีความดันโลหิตสูงหรือการเพิ่มขึ้นของไขมันที่เกิดขึ้นหน้าท้องทำให้เกิดเป็นโรคกระดูกพรุนเมื่อใช้สเตียรอยด์ไปมากๆมีผลเสียต่อกระดูกผิวหนังจะบางลงติดเชื้อง่าย ติดเชื้อง่ายนี่ก็เนื่องจากว่าภูมิคุ้มกันถูกยับยั้งไม่ให้ทำงานทำให้มีโอกาสที่จะติดเชื้อได้ง่ายนะครับถ้าเกิดว่าผู้ป่วยดูแลความสะอาดไม่ได้เพียงพอนะครับ แล้วก็การใช้ยาสเตียรอยด์ก็เพิ่มโอกาสของการเป็นโรคเบาหวานอีกโรคหนึ่งนะครับการเป็นสิวนะครับเรียกว่าสิวสเตียรอยด์แล้วก็ยังยับยั้งการเจริญเติบโตของเด็กด้วยนะครับเด็กบางคนเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองนะครับยาที่ใช้รักษาโรคแพ้ภูมิตัวเองก็คือสเตียรอยด์นะครับเด็กถ้าเกิดว่าได้ใช้สเตียรอยด์ตั้งแต่เด็กเด็กประเภทนี้จะมีการเจริญเติบโตช้ากว่าเด็กในวัยเดียวกันอันนี้คือผลข้างเคียงของยาสเตียรอยด์นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาในเรื่องของโรคแพ้ภูมิตัวเองก็อย่าได้ไปหาซื้อยากินเองก็ควรที่จะปรึกษาแพทย์และให้แพทย์เป็นผู้สั่งนะครับตัวอย่างของโรคแพ้ภูมิตัวเองที่เราเห็นกันบ่อยนะครับก็อย่างเช่นรูมาตอยด์ข้ออักเสบนี่แหละนะครับโรคสะเก็ดเงินไตรั่วเบาหวานชนิดที่หนึ่งกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วก็โรค เอส แอล อี นะครับสำหรับการรักษาโรคเนื่องจากว่าโรคนี้เกิดจากภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองนั่นหมายความว่าเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันไม่รู้จักหน้าที่เกิดความบกพร่องขาดสมดุลของภูมิคุ้มกันทำให้เกิดเป็นโรคดังนั้นการรักษาก็ใช้ตรรกะเดียวกันนี่แหละนะครับนั่นก็คือยับยั้งภูมิคุ้มกันไม่ให้ทำลายเนื้อเยื่อของตัวเองถ้าไปพบกับหมอต้องใช้ยาสเตียรอยด์และผู้ป่วยก็ต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตของตัวเองให้เป็นมิตรต่อภูมิคุ้มกันนะครับทุกวันนี้นะครับเรามีทางเลือกใหม่สำหรับผู้ที่เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองนั่นก็คือการใช้ Transfer Factor นี่คือ โฟร์ไลท์ Transfer Factor Tri Factor นะครับที่เป็นภูมิคุ้มกันธรรมชาตินะครับภูมิคุ้มกันธรรมชาติเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญในการทำงานของภูมิคุ้มกันเป็นปัจจัยสำคัญเป็นวัตถุดิบสำคัญในการที่จะปกป้องร่างกายของเราจากการติดเชื้อจากการเกิดโรคชนิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเป็นมะเร็งการติดเชื้อไวรัสการติดเชื้อแบคทีเรียต่างๆนะครับหรือว่าแม้กระทั่งว่าโรคแพ้ภูมิตัวเองก็จะเกิดไม่ได้ถ้าเกิดว่าในในร่างกายนั้นมีภูมิคุ้มกันธรรมชาติที่เพียงพอภูมิคุ้มกันธรรมชาติจะอยู่ในรูปแบบของ Memory Cell หรือว่าเซลล์ของหน่วยจดจำในระบบภูมิคุ้มกันนะครับ Transfer Factor คือภูมิคุ้มกันธรรมชาติเพราะว่าสกัดได้จากผลิตผลของ Memory Cell เมื่อคุณรับประทานเข้าไปแล้วนะครับ Transfer Factor จะเข้าไปเป็นภูมิคุ้มกันธรรมชาติในระบบภูมิคุ้มกันของคุณและภูมิคุ้มกันธรรมชาติก็จะสอนภูมิคุ้มกันของคุณให้รู้จักกับโรคถ้าเกิดว่ามีเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายภูมิคุ้มกันจะรู้ได้โดยเร็วว่าไอ้ที่เข้าสู่ร่างกายของตัวเองนั้นน่ะเป็นเชื้อชนิดไหนแบบไหนและต้องสู้อย่างไรภูมิคุ้มกันธรรมชาติเพิ่มจำนวนของเซลล์ภูมิคุ้มกันขึ้นมาให้กับร่างกายนะครับสร้างสมดุลให้กับภูมิคุ้มกันได้ภูมิคุ้มกันสมดุลก็คือภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงเราก็จะไม่เกิดโรคไม่ว่าจะเป็นโรคที่เกิดจากภูมิคุ้มกันต่ำหรือว่าโรคที่เกิดจากภูมิคุ้มกันทำงานไวภูมิคุ้มกันมีสมดุลตรงนี้มันจะช่วยให้เราไม่เกิดโรคใดๆขึ้นมาเลยนะครับผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะครับก็อยากจะแนะนำแหละว่าถ้าเป็นผู้ป่วยนะครับต้องการอยากจะดูแลตัวเองนะครับแต่การดูแลตัวเองนั้นถ้าดูแลแบบธรรมชาติก็คือใช้ภูมิคุ้มกันธรรมชาติการรับประทาน โฟร์ไลท์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ นั้นท่านสามารถที่จะทานควบคู่ไปกับยาที่หมอให้กินได้นะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์นี้ก็คือภูมิคุ้มกันของคุณนั่นเองไม่ใช่สิ่งแปลกปลอมที่จากภายนอกที่จะเข้าไปเป็นอันตรายหรือว่าที่จะเข้าไปไปมีผลต่อสเตียรอยด์ที่คุณกินเข้าไปไม่ใช่นะครับก็คือตัวนี้มันก็คือภูมิคุ้มกันของคุณนั่นเองเพียงแต่ว่ามันเป็นการเพิ่มศักยภาพเพิ่มความสามารถเพิ่มความสมดุลให้กับระบบภูมิคุ้มกันของคุณเพื่อที่จะยับยั้งโรคแพ้ภูมิตัวเองนะครับดังนั้นการที่คุณเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองนั้นคุณจะต้องดูแลสุขภาพของคุณตลอดไป ตลอดชีวิต ดูแลเป็นอย่างดีด้วยนะครับ คนที่เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองจะมีต้นทุนของชีวิตมากกว่าคนปกตินะครับในกรณีที่คุณเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง มันจะอยู่กับคุณตลอดไป ถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะหาวิธีอยู่กับภูมิคุ้มกันของคุณได้ คุณก็คือไม่เกิดโรค ดังนั้นการเพิ่มภูมิคุ้มกันธรรมชาติจึงเป็นทางออกที่ดีที่สุดที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้คุณต้องกินยาสเตียรอยด์ไปตลอดชีวิตนะครับ ถ้าคุณอยากจะดูแลสุขภาพร่างกายของคุณตลอดไปนะครับ ด้วยการสมัครเป็นสมาชิก โฟร์ไลฟ์นะครับ ซึ่งก็มีสมัครอยู่สองแบบ นั่นก็คือในส่วนของผู้บริโภค ผู้บริโภคนี้นะครับ เมื่อคุณสมัครคุณก็สามารถที่จะซื้อได้ในราคาสมาชิก เมื่อคุณสั่งซื้อคุณก็จะได้คะแนนสะสม นอกจากคะแนนสะสมแล้ว เมื่อคุณซื้อถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คะแนน คุณก็จะได้สินค้าแถมฟรีทุกเดือนด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณใช้ดีและคุณบอกต่อให้กับคนอื่นได้ใช้ เมื่อเขาใช้ผ่านการแนะนำของคุณ คุณก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มเพิ่มในส่วนตัวของคุณนะครับ และในส่วนที่สองนะครับ นั่นก็คือการสมัครเป็นสมาชิกผู้จำหน่าย ซึ่งก็จะได้ซื้อสินค้าในราคาสมาชิกได้ซื้อโปรโมชั่นในราคาต้นทุนนะครับ มีการสะสมคะแนนได้รับของแถมส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้รับเป็นเงิน ไม่ได้รับเป็นส่วนลดนะครับ ส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะกลายเป็นรายได้คอมมิชชั่น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บริษัทก็จะโอนเข้าบัญชีให้กับสมาชิกนะครับอันนี้คือส่วนดีของการร่วมเป็นสมาชิก โฟร์ไลฟ์นะครับ แล้วก็บริษัท โฟร์ไลฟ์คือมอบรายได้ให้กับคุณแบบไม่มีจำกัดนะครับ ไม่มี limit รายได้ต่อวันต่อเดือน คุณทำได้คุณทำไปเลย คุณขายได้คุณขายไปเลย คุณมีสมาชิกองค์กรใหญ่แค่ไหน คุณก็รับผลประโยชน์จากสมาชิกด้วยระบบเครือข่ายรหัสเดียวทั่วโลก และในทีมงานของ โฟร์ไลฟ์วิทยุออนไลน์นะครับ เราก็จะมีเพจวิทยุออนไลน์ landing page ที่เป็นเพจวิทยุออนไลน์ให้กับสมาชิกฟรีนะครับในเพจนี้นะครับก็จะมีวิทยุออนไลน์ที่มีทั้งเพลงเพราะๆมีทั้งสปอตโฆษณาผลิตภัณฑ์นะครับ และในหน้า landing page นี้ก็จะมีสินค้าสินค้าของบริษัท โฟร์ไลฟ์ลูกค้าสามารถที่จะคลิกสั่งซื้อแบบออนไลน์ก็ได้นะครับ หรือว่าเขาจะติดต่อคุณก็จะมีเบอร์โทรและอีเมลของคุณเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ พร้อมกับปักหมุด location ที่บ้านของคุณก็ได้นะครับเราทำให้คุณนะครับ สนใจอยากเป็นสมาชิก โฟร์ไลฟ์อยากจะดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองแบบราคาถูกประหยัดปลอดภัย แล้วก็ต้องการอยากจะมีรายได้กับบริษัท โฟร์ไลฟ์อยากจะใช้สถานีวิทยุออนไลน์ฟรี อยากจะมีสถานีวิทยุออนไลน์ เราสามารถที่จะช่วยคุณได้เต็มที่แบบไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสนใจโทรศัพท์สอบถามได้กับตัวแทนสมาชิกผู้จำหน่ายในทีมงานของ โฟร์ไลฟ์วิทยุออนไลน์นะครับ หรือว่าจะโทรศัพท์มาสอบถามผมก็ที่ ศูนย์ แป สี่ หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ ห้า แปด ห้า นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อน พบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไป คลิปดีๆจากธุรกิจ โฟร์ไลฟ์ โชคดีมีเงินใช้สุขภาพดีตลอดไปนะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ โฟร์ไลฟ์วิทยุออนไลน์ให้คุณทำงานได้ง่ายๆ เมื่อคุณสมัครเป็นสมาชิก โฟร์ไลฟ์ คุณจะมีเว็บไซต์ร้านค้าออนไลน์ส่วนตัว ถ้ามีคนมาคลิกซื้อคุณจะได้คอมมิชชั่น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้าเว็บไซต์ของสมาชิกคุณมีคนคลิกซื้อคุณก็จะมีคอมมิชชั่นอีก ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใน สิบ ชั้น และนอกจากนี้ทีมงานเรายังมี landing page หน้าโฆษณาให้คุณนำไปโพสต์ไปแชร์เพื่อสร้างลูกค้าและหาสมาชิกเพิ่มได้ เมื่อมีการคลิกสั่งซื้อใน landing page วิทยุออนไลน์คุณจะมีรายได้จากการขายปลีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และภายในขวดเดียวกัน คุณยังจะได้คอมมิชชั่นจากบริษัทอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรียกกันได้ว่าได้สองต่อ และนอกจากนี้คุณยังจะมีรายได้จากเว็บไซต์สมาชิกของคุณอีก ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผลิตภัณฑ์ที่คุณนำไปจำหน่ายเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับภูมิคุ้มกันที่เหมาะกับยุคสมัยสินค้าไม่มีคู่แข่งทางการตลาด ร่วมสมัครเป็นสมาชิกผู้จำหน่าย คุณสามารถคลิกสมัครได้ใต้คลิปนี้นะครับ